โอเคก็ผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็อยู่ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยเนาะก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Black Clover M จากเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับนะสำหรับวันนี้เนี่ยมีเพื่อนๆหลายๆคนถามมานะครับว่าตัวของน้องโนเอลเนี่ยเราต้องทำตัวละครของเขาเนี่ยให้ตัน 5 ดาวเลยไหมมันถึงจะเก่งนะครับนะผมอยากทำแค่ 2 ดาวได้หรือเปล่าเพราะว่าทรัพยากรเนี่ยมีไม่ได้เยอะนะครับใบกาชามีไม่ได้เยอะไอตัวเศษที่ใช้อัพตัวละครก็ไปอัพตัวอื่นแล้ว2 ดาวกับ 5 ดาวต่างกันมากน้อยแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันเผื่อใครนะครับหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund ผมขอแนะนำ Maru Shop เลยนะครับเพราะว่าร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาด้วยกันทั้งหมด 3 ปี แล้วก็ร้านของเขาเนี่ยแล้วเติมทั้ง BlackClover M Free Fire RoV แล้วก็ Roblox เผื่อใครอยากเติมผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็เผื่อใครหาในส่วนตัวของกลุ่ม Black Clover M อันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเองชื่อว่า Black Clover M ซื้อขายแลกเปลี่ยน by AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยสามารถเข้ามาจอยที่กลุ่มได้เลยแล้วกันนะครับโอเคมา อันดับแรกนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าน้องโนเอลเนี่ยถามว่าจำเป็นต้องมี passive ระดับ 2 ดาวหรือเปล่าเนี่ยผมมองว่าจำเป็นอยู่เหมือนกันนะครับนะเพราะว่าตัวของน้องเนี่ยถ้าเราอัพ 2 ดาวแล้วเนี่ยเมื่อเริ่มต้นเกมเนี่ยเราจะได้โล่ที่มันเป็นสีฟ้าๆเนี่ยนะครับ 10% จากพลังชีวิตสูงสุดนาน 2 turn เพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตว่าการ PVP บางครั้งเนี่ยโนเอลเนี่ยยังไม่ได้ใช้ skill ที่ 2 buff เกราะให้ตนเองด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าทำไมอยู่ๆถึงมีเกราะมาเลยเพราะว่า passive ตัวนี้ถ้าเป็น 2 ดาวเนี่ยจะเป็น 10% จากเลือดถ้าเป็น 5 ดาวเนี่ยจะเป็น 20% จากเลือดสูงสุดของเขา มันจะแปรเปลี่ยนเนี่ยให้เป็นตัวของโล่ครับ อย่างเช่นตอนแรกถ้าเรายังไม่ได้อัพระดับ 2 ดาวใช่ไหมเลือดของเราเนี่ยจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเราอัพ 2 ดาวมาแล้วเนี่ยเลือดของเราเนี่ย มันจะมีสีฟ้าเนี่ยเข้ามาครอบด้วยแบบนี้ประมาณ 10%ถ้าเป็น 2 ดาว ถ้าเป็น 5 ดาวเนี่ยก็จะเป็น 20% จากเลือด เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีถ้าอีกฝ่าย speed เร็วกว่าเราเนี่ยแล้วเรายังไม่สามารถ buff skill 2 ได้เนี่ยไอตัว passive ระดับ LR เนี่ยมันค่อนข้างช่วยเราได้มากเหมือนกัน เพราะว่าตราบใดที่เรามีเกราะแบบนี้ครับเราไม่จำเป็นต้องใช้ skill 2 ก็ได้นะ ถ้าอีกฝ่ายโจมตีมาแล้วเกราะเรายังไม่หายเรา counter attack สวนคืนได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องเนี่ยผมมองว่าจำเป็นต้องมี เรียกได้ว่า 2 ดาวแล้วกัน แต่คราวนี้มันจำเป็นที่จะต้องอัพถึง 5 ดาวไหมเนี่ยต้องมาพิจารณากันดูเองแล้วกันว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากอัพตัวละครตัวอื่นให้สุดกว่าน้องไหมผมมองว่าน้องเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยอัพ 5 ดาวไปเลยก็ได้ครับเพราะว่าถ้าเราอัพตัวละครที่มันเป็นระดับแบบว่า 5 ดาวเนี่ยสังเกต passive เราจะได้แบบว่าไอตัวพวกการอัปเกรดเนี่ยหรือว่าเสริมแกร่งเนี่ยตอน1ครั้งเนี่ยสังเกตยามิเนี่ยพลังโจมตีเพิ่มขึ้นมา 400 พลังเลือดเนี่ยเพิ่มขึ้นมา 1,000 ถ้าเรายิ่งอัพความแกร่งไปเรื่อยๆอัพความแกร่งไปเรื่อยๆเนี่ย status โดยรวมเนี่ยมันจะเพิ่มมาอย่างชัดเจนมากๆเพราะฉะนั้นยิ่งเราอัพดาวขึ้นเนี่ย status มันก็ยิ่งมากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นการอัพดาวเนี่ยยังไงซะก็ส่งผลดีกว่าอยู่ดีแต่ถามว่าจำเป็นต้องอัพถึง 5 ดาวเลยไหมส่วนตัวคิดว่าถ้าใครอยากสุดทุกอย่างอยากลง dungeon ฟาร์มแม่งได้ทุกอย่างเลยดันหอคอยดันอาวุธดัน EXP ตีบอสหรืออะไรอย่างเงี้ยผมมองว่า 5 ดาวเนี่ยก็จำเป็น แต่ว่าถ้าใครนะมี way ที่เราคิดว่าเฮ้ยผมอัพน้อง 2 ดาว แต่ว่าผมเก็บไอตัวเศษที่ใช้อัพตัวละครไอเศษเนี้ย ผมเก็บเศษอเนกประสงค์เนี่ยระดับ SR เนี่ยไว้อัพจูเลียสเนี่ยให้มัน 5 ดาวเลยเนี่ยดีกว่าไหมก็ได้เหมือนกันครับ เพราะว่าจูเลียสเนี่ยถ้าในเรื่อง PVP เนี่ยเก่งกว่าโนเอลครับตีบอสเนี่ยก็แรงกว่าโนเอลแต่ว่าโนเอลจะลง dungeon ธรรมดาเนี่ยฟาร์มทุกอย่างดีหมดเลย ถ้าดูโดยรวมแล้วเนี่ยโนเอลเนี่ยมันอเนกประสงค์มันลงได้ทุกอย่าง แล้วก็ ดีมากกว่าในการแบบ all around แต่ว่าถ้าจะเอา PVP แล้วก็ตีบอสเนี่ยจูเลียสเนี่ยก็จะดีกว่าน้องหน่อย เพราะฉะนั้นก็ตัดสินใจเอา ถามว่า 2 ดาวได้ไหม ผมมองว่าได้ แล้วเอาทุกอย่างไปอัพจูเลียสได้เลยเนี่ย5ดาวเนี่ยอันนั้นก็ดีเหมือนกัน เพราะอย่าลืมนะครับว่าจูเลียสเนี่ยตัวของเขาเนี่ยไม่มีการแจกฟรี ต้องเปิดกาชาเอาเท่านั้น น้องโนเอลเนี่ยสามารถใช้กุญแจ season ในการเลือกได้ แล้วเอาตัวของคริสตัลอเนกประสงค์ไปอัพตัวละครของเขาขึ้น 2 ดาวได้เหมือนกัน แต่อย่างที่บอกครับจูเลียสเนี่ยแม่งสุ่มครับ ต้องสุ่มเอาอย่างเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าใครเก็บของรอจูเลียสเนี่ยก็ได้เหมือนกันทำน้องโนเอลแค่ 2 ดาว แล้วไปอัดจูเลียส5ดาวเลยก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นผมอ่ะ ผมมองว่าตู้ของโนเอลอ่ะ ถ้าเป็นเซิร์ฟการีน่ามันค่อนข้างน่าเปิด มันจะมีโนเอล มีโกดมีชามี่3ตัวนี้เอาเป็นทีมเดียวกัน แล้วก็หาอีกหนึ่งตัว ก็คือตัวของ ไอตัว ลาเดส4ตัวนี้ฟาร์มดันได้ทุก dungeon นะครับ ไปได้ทุกอย่างเลย มีทั้งธาตุสีฟ้า สีเขียวแล้วก็สีแดง ลงได้ทุกยันเลย บวก damage บวกอัตราคิฮิวเลือด บวกเกราะ 170%สร้างโล่มาครอบแม่งลงได้หมดเลยนะครับประมาณนั้นเพื่อนๆลองไปตัดสินใจดู ถ้าถามผมเนี่ย2ดาวเล่นได้ไหมเล่นได้ แล้วเอาไปอัพจูเลียสให้ 5 ดาวเนี่ยเทพ PVP เลย เทพตีบอสเลย แต่ถ้าใครอยากลง dungeon อื่นๆ ที่มันง่ายๆหน่อยเนี่ยโดยที่เราไม่จำเป็นต้องคำนึงว่าเออกูจะผ่านหรือเปล่าเนี่ยก็อัดโนเอล5ดาวไปเลยก็ได้ทั้ง status ทั้งเอฟเฟกบวกเลือดมาตอนเริ่มต้นเกมเนี่ยนะทั้งพลังโจมตีเวทพลังชีวิตเนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นการอัพดาวเนี่ยก็จำเป็นจริงๆนะครับสำหรับตัวที่เล่นเป็นแบกอย่างเช่นโนเอลอย่างเงี้ยนะครับตัวน้องเนี่ยยังฟาร์ม PVE ได้ดีที่สุดในเกมอยู่ดีนะในปัจจุบันเมื่อเทียบกับจูเลียสเนี่ยโนเอลเนี่ยสุดมากกว่าในการลง dungeon นะครับ dungeon ทุกอย่างเนี่ยโนเอลสุดกว่าเลย เพราะฉะนั้นสำหรับผมผมจะทำโนเอล5ดาวจูเลียสผมก็จะทำ5ดาวเหมือนกันเพราะว่าผมเนี่ยเก็บใบกาชาได้ประมาณ100 270 ใบแล้วนะครับก็คือจะรอโนเอลแค่ตัวเดียวเท่านั้น หรือบางทีก็อาจจะเปิดไลอาด้วย 1 ตัว แล้วก็นอกนั้นค่อยไปเปิดโนเอลก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือเพื่อนๆเราเอาไปพิจารณาดูเองแล้วกัน ใครอยากเปิดแค่ 2 ดาวก็ใช้ได้ ใครอยากเปิด 5 ดาวก็ใช้ได้นะ ถ้าใครเปิด 2 ดาวแล้วเอาทรัพยากรไปอัดจูเลียสเลยเนี่ยก็ได้เหมือนกัน เราจะเก่ง PVP มากๆ นั่นเองครับนะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกัน ลองตัดสินใจกันเองนะครับ เพราะว่าทรัพยากรของเพื่อนๆเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมีไม่เท่ากัน สายเติมน้อย สายเติม เติมมาก เติมเยอะ สายฟรีอย่างเงี้ย ทรัพยากรไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ ต้องพิจารณากันดูเองว่าเราอยากเล่นเป็นสาย PVP ไหมหรือว่าอยากลง dungeon อย่างเดียว ถ้าลง dungeon อย่างเดียวก็เล่นโนเอล5ดาวไปเลย ถ้าอยาก PVP ด้วยอยากเทพด้วยก็เอาโนเอล2ดาว ไปเอาจูเลียต5ดาวประมาณนั้นแล้วกัน อันนี้คือคำแนะนำของผมแล้วกันนะครับ จะเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ยก็สุดแล้วแต่ตัดสินใจกันเอาเอง ก็สำหรับคลิปวันนี้ผมต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ